ขอโชว์เด็กไปหน่อยว่ามือจานเทพจริง อย่าเกลือนะจานอุ้ยมาเรียบร้อยนะครับ epic การันตีนะตัวนี้แหละนะครับยังไง epic เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนกันกับเกม Cookie Run Kingdom นะครับก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับของช่องเรานะซึ่งวันนี้ผมจะมาสุ่มกาชานะครับตู้ของ Espresso ตู้เดิมตอนนี้ก็มีโปรนะครับของตู้ Espresso อยู่ใช่ไหมล่ะคูเลตใช่ไหมก็เดี๋ยวมาสุ่มกันนะครับวันนี้ซึ่งวันนี้ผมเตรียมเพชรไว้ 16,000 เพชรนะครับก็จะสุ่มได้ประมาณ 5 ครั้งนะครับก็ 15,000 นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะเกลือหรือเปล่านะครับเพราะว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยทั้งตั๋วฟรีนะครับ1ใบได้ตัว epic มา2ตัวเลยนะครับตั๋วฟรีนะจาก2ใบนะแล้วก็10ตูมแรกนะครับก็ได้เป็นตัว epic มา3ตัว ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าไอเกมเนี้ยพี่แบบเอาเรื่องจัดๆแน่นอนนะครับดวงนะก็เดี๋ยวมาสุ่มกันดีกว่านะครับวันนี้นะ นี่เลยนะครับก็เป็นตู้คุกกี้พิเศษนะฮะ ซึ่งในตู้เนี้ยก็ประกอบไปด้วยอัตรา rate นะครับอยู่ที่ 1.4% นะครับสำหรับตัวของคุกกี้รสเอสเปรสโซ่นะครับก็อยู่ที่ 1.4 นะ แล้วก็มีหินวิญญาณด้วยนะครับซึ่งคลิปนี้ผมมี plan ว่าผมอยากปลดดาวของคุกกี้เอสเปรสโซ่นะครับขอให้ได้นะครับแล้วก็มีคุกกี้รสข้าวไรซ์นะครับอันนี้ก็ได้มาก็เฉยๆนะฮะเพราะว่าแบบ เป็นตัวละครที่ตีแรงมากแต่ว่า มันไม่ถึกนะฮะแล้วก็ ไม่เข้ากับทีมผมด้วยนะตอนนี้ แล้วก็ตัวที่อยากได้ตัวหนึ่งก็จะเป็นคุกกี้รสชะเอมนี่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวสาย PP ที่เก่งมากนะฮะเน้นการเสกลูกน้องแล้วก็เป็นสายโจมตีระยะไกลด้วยนะครับกองกลางนะ คุกกี้แวมไพร์นี่ก็ไว้ตีบอสแต่ว่าไม่ค่อยอยากได้นะเอาจริงๆนะครับคุกกี้รสสมุนไพรอันนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะครับเอามาปลดดาว แล้วก็คุกกี้รสทับทิมอันนี้อยากได้มากนะครับเอามา support หลังนะ ก็อยากได้แหละนะฮะหวังว่าจะได้นะคลิปนี้ นะครับตัวอื่นก็เฉยๆนะ จะมีคุกกี้ dark choco อันนี้ก็เป็นตัว meta นะครับของ PP นะแต่ว่าถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แหละถ้าได้มาก็เอาแหละนะฮะ <laughs> นะ หวังว่าจะได้แล้วกันนะครับคลิปนี้นะสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ epic นะฮะก็หวังว่าจะได้นะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าทำคลิปแล้วมันจะเกลือนะจานคือหลังไมค์นี่คืออย่าง god นะครับฟอร์มนะแต่พอมาทำคลิปนี่ จะแตกโชว์น้องๆไม่ได้นะครับจาน ซึ่งในคลิปนี้ผมมีตั๋วฟรีอยู่4ใบนะก็มีอยู่4ตัวนะครับก็เดี๋ยวไปสุ่มทีละตัวก่อนละกันนะ ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะฮะฝากด้วยนะทุกคนไปนะครับครั้งแรก ตั๋วฟรีนะอันนี้ ยังไง อย่างนี้เกลือนะครับก็ได้ตัวละคร common นะ เรียบร้อยนะครับได้เป็นคุกกี้พระเอกนะครับ common อย่างชอบ อ๋อแล้วก็ระดับ rare เนี่ย มันมีตัวหนึ่งที่ บางคนอาจจะแบบมองข้ามไปนะครับว่าเฮ้ยมันได้ rare เว้ยมันเก่งหรือเปล่านะฮะ นี่เลยตัวนี้เลยนะครับนี่นะคุกกี้รสคัสตาร์ดเนี่ยอันเนี้ยโคตรเทพนะครับถ้าได้มาก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าเป็นตัวที่แบบฮิวเลือดได้แล้วก็เสกโล่ได้นะครับเพื่อป้องกันนะถือว่าแจ่มนะตัวนี้อยากได้เหมือนกันนะครับเอามาอัพดาว มา ตัว2นะไป โอ้โห ยังชอบเลยนะครับตัว2ก็เกลือไปนะฮะ โอเคนะครับ common อีกแล้ว เขาเรียกว่าทิ้งเกลือไปก่อนนะครับแบบดวงเกลือทิ้งไปก่อนนะฮะ มา มันยังไงสิ เงียบกิ๊บ <laughs> เฮ้ยได้ตัวใหม่นะครับเป็นน้อง
벌써 이 곳에서 천일을 버 텼지.
อะไรเนี่ยบิดรูทใช่ไหม นะครับได้ตัวใหม่เว้ยโอเค ถือว่าใช้ได้นะฮะตัวใหม่ common นะครับป่ะ มา เฮ้ยโอ้โหเป็น rare ขึ้นไปนะครับก็ไม่ใช่ขึ้นไปเป็น rare นะครับมา อ่ะเริ่มไป อ่ะตัวอะไรนะครับ ปุ๊บเป็นตัวด้วย โอเคนะครับได้ตัวใหม่เป็นรถแพนเค้กนะน้องคนนี้ก็ น่ารักมากเลยนะครับ กระรอกบินใช่ป่ะนะฮะ มาตุ่มแรก 3,000 เพชรนะครับดูซิว่าจะได้ epic 1ตัวขึ้นไปหรือเปล่าหรือว่าจะได้ epic หรือเปล่านะฮะโอเคมา จานพร้อม2ตัวนะได้อยู่นะ2ตัวก็โอกาสได้มาหรือเปล่าปุ๊บ ก็ได้เป็น rare นะแต่ว่า ก็ต้องมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้ตัวที่เราอยากได้หรือเปล่า มานะครับเป็นตัวแรก โอเคนะครับได้เรียบร้อยนะก็ ใช้ได้อยู่นะตูมนี้นะครับได้เป็นรสคัสตาร์ดนะ อย่างชอบเลยว่ะ มา skip ไป ได้มา2ตัวก็เป็นตัวละครที่อยากได้เหมือนกันนะครับ2ตัวนี้นะ อันนี้เอาไป combo กับตัวสมุนไพรได้นะตัวนี้ มาตูมที่2นะครับจานขอโชว์เด็กไปหน่อยว่ามือจานเทพจริงนะฮะตูม2ไป มาปุ๊บเฮ้ยอย่างนี้การันตีนะครับการันตี epic แล้วแหละนะฮะเพราะว่ามี นี่ไงล่ะเพราะว่ามีน้องคนเมื่อกี้มานะครับไอตัวตรงกลางอ่ะ โอเคได้มาตัวหนึ่งนะ ขอเป็นเจ้าชะเอมได้ไหมขอหน่อยเว้ยจานชะเอมนะ มาฟึบ มาเป็นตัวบอกเลยว่าของจริง ยังไง ปั๊บก็เป็น R ตัวแรกนะครับโอเคได้เป็นนักแปรธาตุนะตัวนี้ก็ไม่เคยเล่นนะครับไม่รู้ดีเปล่าสายระเบิดนะเอาไปลงพวก raid boss ได้นะตัวนี้มาตัว2นะครับปุ๊บมาก็ได้เป็นเศษนะก็เป็นมันม่วงนะครับถือว่าดีไหมก็ยังไม่รู้นะเพราะว่าไม่ศึกษาเลยตัวนี้นะครับ มาเป็นเศษอีกแล้ว รสนมนะ คุกกี้พ่อมดนะครับ โอเค
내 앞을 가로막는 건 다 날려버리겠어.
โอ้ได้เป็นคุกกี้นักกล้าม นักกล้ามจริงๆว่ะได้ตัวใหม่มาก็โอเคแล้วแหละนะครับเอามาสร้างบ้าน <laughs> คุกกี้พ่อมดว่ะมานะครับตัวนี้ยังไงชะเอมหรือเปล่าจาน ต้องมาแล้วแหละ
제 실력을 보여드리 죠.
เฮ้ยเสียงหล่ออย่างนี้ใช่เปล่าหรือว่าแวมไพร์วะ โอ้โหได้เป็นมินช็อกโก้นะครับก็
어 떤 음악 을 들려 드릴까요?
เป็น support ไงตัวนี้ไงก็แบบ support พี่มาเยอะแล้วไงในทีม โอเคนะครับ Skip เลยดีกว่า ได้เป็นคุกกี้รสแบล็คเบอร์รี่มานะครับ
맡기실 일이 있 다면
ตัวใหม่นะตัว
뭐든 말씀하 세요.
rare ก็ถือว่าเกลือนิดนึงนะครับ เพราะว่าแบบตัวนี้พี่ก็ไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่า แต่ว่า support พี่มันเต็มแล้วไงในทีม ก็นั่นแหละนะฮะ มาตูม2ก็ถือว่าได้ epic นะ ตูมที่3ไป3ตัวแต่ว่าไม่ใช่ตัวตรงกลางไม่ใช่ไง ยังไง ได้เป็น rare นะ มา skip เลยแล้วกันนะครับ ตูมนี้นะ เป็นตัวนะ โอเคนะฮะ ก็ได้เป็นน้องคัสตาร์ดอีกแล้วนะครับ ขอให้มาเยอะๆนะคัสตาร์ดนะ ถ้ามันจะเกลือนะ รอบนี้ได้ตัวใหม่มา2ตัวเลยนะฮะ เอาเรื่องจัดจัด3ตัวเลยหรือเปล่า2ตัวใช่ปะนะครับ มา ตูมที่3ก็เกลือเนี่ยไม่เกลือ น้องๆงงกันไหมก็แบบเกลือเนี่ยไม่เกลือไง ก็ได้ตัวคัสตาร์ดมาไง โอเคแหละนะฮะ ตูมที่4ปะ มา2ตัวนะรอบนี้ ยังไง <laughs> ได้เป็น R อีกแล้วนะ ไหนดูซิว่ารอบนี้เป็นตัวไหนนะฮะ เป็นตัวนะครับ
Hello.
ไอ้คุกกี้นักสำรวจ skip เลยดีกว่านะรอบนี้ โอเคก็โอ้โหรอบนี้เกลือจัด <laughs> รอบนี้เกลือจัดจานเกลือมากรอบนี้นะฮะ ไปตูมสุดท้ายแล้วนะครับของวันนี้นะ เพิ่มอัตราของเอสเปรสโซ่ ต้องมาอย่างน้อยอีก1ตัวหรือว่าเป็นตัวที่แบบเล่นก็ได้อย่างเช่นรสนมหรือว่าเป็นพวกสมุนไพรอย่างเงี้ยต้องมาแล้วนะชะเอมก็ได้นะมาตูมที่5นะไปอย่าเกลือนะจานอุ้ยมาเรียบร้อยนะครับ epic การันตีนะ เอาว่ะจาน นี่แหละกี่ตัวแหละ กี่ตัวจาน ตัวเดียว ได้ตัวเดียวก็ได้ ตัว R ก็ขอให้เป็นตัวอย่าง นั่นละกันคัสตาร์ดละกันนะ อ่ะตัวแรกเลยหรือเปล่าไม่ใช่เนี่ยครับเป็นตัว R นะตัวนี้ ได้เป็นคุกกี้อัศวินมานะฮะ เป็นตัวแท้งนะตัวนี้นะ ได้เป็นเศษนะครับคุกกี้เจ้าหญิง คุกกี้พ่อมดนะครับ คุกกี้ <laughs> พระเอกตัวนี้ คุกกี้นางฟ้า ตัวนี้แหละนะครับยังไง epic โอเคก็ได้คุกกี้รสนมมานะครับถือว่าโอเคแล้วนะเป็นสายป้องกันที่แบบพี่อยากได้มากเพราะว่าช่วยทีมพี่แบบรอดตายได้เยอะมากนะครับตัวนี้ ได้อยู่นะเล่นคู่กับตัวฮิวอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าถึกมากตัวนี้นะ มา skip ไป เรียบร้อยนะครับเอาเป็นว่าตูมนี้ก็พอใจแล้วกันนะครับตูมนี้นะ เป็นไงบ้างทุกคนนะคลิปนี้นะครับทุกคนว่ามันเกลือปะพี่ว่ามันก็ไม่เกลือเท่าไหร่นะ ก็แอบเกลือนิดนึงแหละนะครับแต่ว่าไม่เกลือมากเดี๋ยวเราไปอัพตัวละครกันดีกว่านะฮะรสนมนะอันนี้อัพไป
제 사명은 다 른 쿠 키들을 지키는 것이죠.
เลื่อนระดับคุกกี้ไป 1ดาวเรียบร้อยนะครับตัวนี้
신념은 마음의 보호막이죠.
우 리에게
น้องโคเวอร์ใช่ไหมตัวนี้นะครับ
두려움 이 스며들 틈은 없어 요.
เป็นผู้ชายใช่ไหมเนี่ย <laughs> คือแบบนึกว่าผู้หญิง ตอนปิดเสียงนะ
이번 노래에는 저도 등장하겠네요.
ไอตัวนี้ดีหรือเปล่า
승 리를 믿어 의심치 않습니다.
อ๋อ ก็โอเคนะตัวเนี้ย เป็นการฮิวเลือดนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี ถือว่าดีนะ ถือว่าดีอยู่นะครับ แต่ว่า support พี่มันเยอะมากแล้วไง <laughs> ทั้งตัวแทงทั้ง support นะครับ เยอะมาก โอเค คลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้ดีกว่านะครับ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปของผม ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไร ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม